ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันนะผมวันนี้ก็กลับกันมาอีกเช่นเคยครับกับแบบเดิมนั้นเพื่อน Anime Vanguards นั้นเพื่อนหลังจากที่ EP ที่แล้วนะผมที่ผมเนี่ยพาเพื่อนไปสอนในส่วนของ macro จุดตั้งใน map Raid นะผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ตัวละครมาแล้วนั่นเองนั้นเพื่อน ต้องบอกก่อนเลยนะผม on ไปเนี่ยทั้งวันนั้นเพื่อนทั้งวันทั้งคืนนะผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะได้มารู้สึกจะช่วงเช้ามั้งเมื่อคืนผมก็ได้ AFK ไว้ยันเช้าเนี่ยแล้วตอนเช้าผมก่อนผมออกไปทำงานเนี่ยแม่งเด้งมาตรงนี้แล้วเพื่อนตัวละครมันเด้งมาผมก็กดอัดคลิปไม่ทันไงเพราะผมรีบออกไปนะผมอ่ะนี่เลยครับผมเรนโกคุตัวนี้นั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งเจ้าเรนโกคุนะผมอ่ะเดี๋ยวผมไปดูก่อนละกันว่าผมเนี่ย on ไปทั้งหมดกี่ตานั้นเพื่อนน่าจะเป็นร้อยอยู่มั้งตั้งแต่อัดคลิปนั้นเสร็จผมก็ AFK ไว้ยาวๆเลยนั้นเพื่อนทั้งวันทั้งคืน นี่เลยครับผมรู้สึกว่าจะประมาณ 134 ตานั้นเพื่อนก็เกินคาดไปนิดนึงนั้นเพื่อนที่ผมคำนวณไว้เนี่ยไม่น่าจะเกิน 120 ตาใช่ไหมเหมือนอีกินนะผมแต่ที่ไหนได้นะผมเกินมาก็ประมาณ 10 กว่าตานั้นเพื่อนก็ถือว่าโอเคอะก่อนอื่นแล้วผมได้ตัวมาแล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูในส่วนของ reroll แล้วกันนั้นเพื่อนเพราะวันนี้เนี่ยผมก็เตรียม reroll มา 100 นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมเนี่ยจะได้ 0.1 หรือเปล่านั้นเพื่อนเพราะ 0.1 เนี่ยผมยังไม่มีสักตัวนั้นเพื่อนดูอ่ะดีสุดก็เป็นโซล่านั้นเพื่อนซึ่งโซล่าเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะได้ยากนั้นเพื่อนแต่ผมอยากได้ 0.1 ไงไม่รู้มันจะออกหรือเปล่านั้นเพื่อนอ่ะดูก่อนสิเนี่ยผมโซล่ามา 0.5 ใช่ไหมแต่นี้มัน 0.1 อ่ะเดี๋ยวมาหมุนกันนะผมก่อนอื่นผมขออนุญาตวิ่งไป EVO ตัวก่อนเลยละกันนะผมเพิ่งได้ตัวมา ใช้อะไรบ้างวะ EVO นะ เปิ๊บเปิ๊บ มับโอเคผ้าคลุม1แล้วก็ดาวแดงอีก3นั้นเพื่อนอ่ะแลกดาวแดงไปก่อนละกันนั้นเพื่อน3อันนะ3อัน โอเคเรียบร้อยครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปซื้อผ้าคลุมก่อนละกันนั้นเพื่อนซึ่งบอกเลยว่าใยแมงมุมเนี่ยเยอะมากๆนั้นเพื่อนเหลือๆเลยอ่ะขออนุญาตวิ่งไปสักหน่อยละกันโอเคเนี่ยผมผ้าคลุมนะผมจะใช้อยู่ที่600ใยแมงมุมนั้นเพื่อนซึ่งใยแมงมุมผมได้มาทั้งหมดเนี่ย3,500นั้นเพื่อนก็กดซื้อไปได้เลยนะครับโอเคไปอีโวกันได้เลยนะครับผมมาเรนโกคุ อีโวเลยละกัน damage เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่100นิดๆนั้นเพื่อนใช่ไหม140นะผม อ่ะ140อีโวไปเลย เรียบร้อยอ่ะแค่นี้ครับผมสำหรับ EVO นะแล้วก็ที่เหลือนั้นเพื่อนรี status เดี๋ยวผมค่อยไปรีทีหลังละกันผมขออนุญาตวิ่งมาหาตัวนี้ก่อนเลยละกันนะผมจะได้หรือเปล่านั้นเพื่อน ก็ภาวนาให้มันได้เถอะ ปึ้งโอเคผม99อันนั้นเพื่อนดีโล อย่างครับผม สูตรไหนเขาว่าดีพี่ขอลองสิอ่ะ รัวหน่อย ไม่มา อ่ะรัวหน่อย10อัน เอ้ย10เท่าไหร่14อันโอ้ไม่มีวิแววอ่ะไปต่อนั้นเพื่อน เฮ้ยเกินไปเป้านม อีกสัก5อันละกันนั้นเพื่อน มาเถอะ บัฟลุงอะไรก็ได้นะผมไม่ต้อง 0.1 ก็ได้วิเงินมาเขาว่าของดีจะมาสูตรนี้ไม่รู้จริงเปล่า55แล้วกัน เอ้ย หมดไปแล้วผม40อันไม่มีวิแววอ่ะขออนุญาตย้ายเซิร์ฟแล้วกัน เซิร์ฟนี้แล้วผมคนเยอะดี คนเยอะมันจะสวยหรือเปล่าวะอ่ะช่างมาแล้วกันนั้นเพื่อน บัฟลุงอะไรก็ได้พี่ขอเถอะหนุ่ม เกินไปถ้าไม่ได้นะเกินไปนั้นเพื่อน100อันลุงไม่มาสักอันอ่ะเกินไป รู้อ่ะโอ้ย ใจคอไม่ดีเลย30อันพันโอ้โห โอ้ เฮิบเฮิบโอเคย้ายเซิร์ฟแล้วกัน รู้สึกดวงไม่ค่อยมานั้นเพื่อนจะมาไหมเพื่อนรอบนี้นะอันนี้ผมสร้างเซิร์ฟวีตัวเองมาเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเซิร์ฟวีผมจะได้ไหมรอบนี้เนี่ยผมจะหมุนให้หมดเลยกันนั้นเพื่อนอ่ะก่อนไปขออนุญาตเปิดเสียงเพลงสักนิดแล้วกันไม่รู้ว่าเปิดเสียงเพลงหรือเปล่านะน่าจะเกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆมันก็อยู่ที่ดวงนั้นเพื่อน ผมมันไม่มีอยู่แล้วไงวิไม่เอาเสียงเพลงนี่เลยมา เอิบ เลนโกคูเพื่อนบับลุงยิมหันไป ไป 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 ไปโอ้ย5อันแล้วนะเพื่อนไป15อันสุดท้ายนั้นเพื่อน เค็มเกินไปหรือเปล่าไอ้หนุ่ม โมโหไอ้เหี้ย100อันไม่ออกเกินไป อ่ะผมว่ามันไม่ใช่ละ100อันไม่ออกอ่ะผมขออนุญาตไปกดซื้อเลยละกันนั้นเพื่อนผมว่าไม่ใช่ละ100อันเนี่ยขออนุญาตรับอันนี้ก่อนละกัน โอเคอันนี้ได้อีก5อันนั้นเพื่อนโอเค อันนี้มีให้เราแลกถ้าผมจะไม่ผิดมันใช้อยู่นะเท่าไหร่นะ600หรือเปล่า อ่ะ100อัน25อันก็2,500โอเคแลกหมดเลยละกันนั้นเพื่อน โอเคเรียบร้อยครับผมหมดตูดกันเลยทีเดียวอ่ะของอีวอนอื่นเดี๋ยวค่อยไปเก็บละกันนั้นเพื่อน600 600โอเค เฮ้ยถ้ามันไม่ได้รอบนี้นะก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วครับผมหมดคำซี่ว่าวอีกกี่กิโลอ่ะดูสิ โอเค30อันนั้นเพื่อน ก็ทั้งหมดก็รวมเป็น120อันพอดีแล้วกันนะผมถ้าไม่มีบัฟลุงออกสักอันนี่ก็ถือว่า ทำบุญอะผมว่าทำบุญด่วน ทำบุญด่วน ไปช็อตขนาดนี้เองยังไม่มาอีกเหรอน้อง เองยังอีกเหรอน้อง เอาดี ผมจะร้องไห้ เหลือ10อันย้ายเซิร์ฟ ไม่จริง ผมว่ามันก็เกินไปละ120อัน buff ลุงไม่มาโอ้โหตั้งแต่ผมเล่น ID นี้มาเนี่ยเพื่อนๆดูดิผมได้ buff ลุงมาแค่อันเดียวนะ buff ลุงเนี่ยตัวเดียวได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนั้นเพื่อนอย่างอื่นเนี่ยผมไม่เคยได้กับเขาเลยอ่ะ10อันสุดท้ายนะผม ไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงละ10อันสุดท้าย ไป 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 ผมว่านะเรียบร้อยทรงเนี้ยเรียบร้อยทรงเนี้ยเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยจริงนั้นเพื่อน <laughs> โอ้เป็นไงดวงโคตรดี อ่ะก็ตามนั้นนั้นเพื่อนก็ใช้ไปก่อนละกันนั้นเพื่อนได้ buff อะไรก็ใช้ไปก่อนละกันนะผมอ่ะก่อนอื่นขอป้อนอาหารน้องก่อนละกัน โอเค ที่เหลือก็ มีอะไรอีกมี re status เดี๋ยว re status เดี๋ยวผมค่อยไปเก็บคิวเอาละกันนั้นเพื่อนอ่ะก่อนอื่นก่อนไปขออนุญาตไป test damage ก่อนเลยละกันนั้นเพื่อนพอเลเวล50เนี่ย damage เขาอยู่ที่ 1,700 นั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเขาไปลองใน map เลยละกันนะครับแต่เศร้าจริงนะโอ้โหเกินไปว่ะ120อัน buff ลุงไม่ออก เอาตัวยังไม่เอามาเลยโอเคไปลุยครับผมอ่ะมาครับผมหลังจากที่เราเข้า map มาเดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาลอง test skill ก่อนละกันนะเพื่อนเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้ damage มันทำอะไรได้นั้นเพื่อนไม่ได้ดู YouTube อะไรกับเขาเลยนะผมน่าจะมีคน spoil ไปแล้วแหละแต่ผมเนี่ยครั้งแรกนะผมไม่เคยไปดูช่องชาวบ้านเขาเลยดิอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่า skill เนี่ยมันจะเป็นยังไงนั้นเพื่อนอ่ะครับผมอ่ะตั้งเลยละกันนั้นเพื่อนตั้งครบละไป โอเคครับผม1,700นั้นเพื่อน ก็ถือว่าแรงอยู่นะ อ่ะขอดู skill หน่อยละกันนะผม skill มันเหมือนเป็นตัวเผานั้นเพื่อน damage 30% เลยโอ้ก็ถือว่าดีอยู่นะตัว burn นั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตอัปเกรดนะผมขั้นต่อไปขั้น1นั้นเพื่อน damage จะขึ้นไป 2,000 นั้นเพื่อน 2,500 อ่ะระยะก็เพิ่มขึ้นอีก1แล้วก็เวลาเนี่ยลดลง 0.4 วินะผมอัพไปเลยอ่ะแล้วก็ถ้าต่อไปนั้นเพื่อน damage จะขึ้นไป 3,000 นะผมแล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ส่วนเรื่องเวลาเนี่ยลดไปเกือบวิเลยนะผมอ่ะขออนุญาตอัพต่อเลยละกันนั้นเพื่อนอ่ะแล้วก็ขั้นต่อไปนั้นเพื่อนขั้นต่อไปขั้น3ผมอันนี้น่าจะเปลี่ยนท่าด้วยหรือเปล่า ปึ๊บ โอเคครับผม เปลี่ยนท่าด้วยอันนี้ผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์สินะ นี่ครับผมขอดูเอฟเฟกต์หน่อยละกัน เฮ้ย เฟี้ยวอยู่นะ อ่ะครับผมอัพตัวก่อนเลยละกันเดี๋ยวตังค์ไม่พอนั้นเพื่อน อ่ะโอเคครับผมขั้นต่อไปนั้นเพื่อนขั้นที่6นั้นเพื่อนมาดู skill กันสักนิดนึง เฮ้ย ม้วนอย่างเฟี้ยวอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนั้นเพื่อนไม่รู้ว่าจะอัพโอ้โหอันนี้ขั้นที่6 damage อย่างน้อยเลยอ่ะก็ประมาณนี้นะเพื่อนเนื่องจาก buff มันกากนะผมอันนี้ก็เป็น buff EXP นะไม่รู้จะเอามาทำไมนะเพื่อนก็รีวิวแค่นี้พอละกันนั้นเพื่อนเซ็งอ่ะจริง100 reroll แม่งได้แค่นี้เซ็งจริงนะเพื่อนก็ใครที่มีดวงหน่อยก็บอกผมทีว่า200 reroll เนี่ยเพื่อนๆได้ buff ลุงกันไปคนละเท่าไหร่นะเพื่อนของผมเนี่ยตีไปเลยตั้งแต่รับ quest มารับของมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ 200-300 เนี่ยผมได้ buff ลุงแค่อันเดียวเองแม่งเกินไปว่ะ ID ผมอ่ะแม่งเกินไปอ่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าคนไหนอยากให้ผมไปทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะผมส่วนวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวเวลาไปทำบุญก่อนละกันนะเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จองสังฆทานชุดใหญ่เลยไปทำบุญด่วนนะผม <laughs> วันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนั้นเพื่อนแล้วก่อนจากกันใครที่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมแล้วเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาเพื่อนไปทำเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ เซ็งว่ะ